สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพันเอกพิฆราชสุริยะอายุ สี่สิบสาม ปี หัวหน้ากองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด และเจ้าหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ผู้ร่วมภารกิจค้นหาและกู้ภัยจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ถล่มในย่านจตุจักร พันเอกพิฆราชเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนศรีอยุธยาเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด เมษายน ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ เดินทางจากกองทัพบก มุ่งหน้าไปจุดเกิดเหตุตึกถล่ม และคาดว่าถูกรถเฉี่ยวชน และคู่กรณีหนีไป โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาผู้ก่อเหตุ จากการเปิดเผยของเพื่อนร่วมทีมกู้ภัย พันเอกพิฆราชเป็นกำลังหลักในการประสานงาน และร่วมปฏิบัติการทุกวันไม่ขาด แม้ในวันครอบครัว สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ยังได้ร่วมพิธีไหว้เจ้าที่เปิดทางให้ผู้สูญหาย กระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น โดยครอบครัวเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาณวัดสันทรายต้นกอก ตำบลฟ้าหาม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา สิบนาฬิกา และสวดพระอภิธรรมถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ก่อนพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกา นายอัญวุฒิโพอำไพรองหัวหน้าประชาสัมพันธ์มูลนิธิร่วมกตัญญูได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยระบุว่าเสคือหนึ่งในคนที่ไม่เคยละทิ้งพื้นที่เสียสละสุดหัวใจจนวันสุดท้าย
พี่เหี่ยวกลับบ้านนะพี่เหี่ยวนะไปพักผ่อนที่บ้านนะครับ กลับบ้านนะพี่นะนี่เพื่อนๆพี่น้อง พี่เหี่ยวมารับพี่กลับบ้านกันนะครับมาส่งพี่กลับบ้านกัน พี่เหี่ยวนะ กลับบ้านนะพี่นะไปพักผ่อนที่บ้าน ทุกคน มารับพี่กลับบ้านนะพี่นะ ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะพี่นะ กลับไปพักผ่อนที่บ้านเลยครับ ไปพี่ กลับบ้านนะไปพักผ่อนที่บ้านครับ ไม่ต้อง เหนื่อยอีกแล้วนะ พี่ กลับบ้านนะเสนะ ไม่ต้อง เหนื่อยอีกแล้วนะ ดีแล้ว